สบายดีสบายดีเอฟซีบาวแพงบัสซูบุนเนาะสบายดีเมื่อนี้บาวแพงกับเพื่อเส้ากัสซีมาเก็บงานเนาะพี่น้องเนาะกัสซีมาเก็บแต่เฮิงอะไรยังบอดได้มาบาวแพงกับมาเก็บงานบ้านสาวพรทิพย์เนาะเลยกัสซีมาอัปเดตเลยเนาะเมื่อนี้เพิ่นมีข่าวดีได้พี่น้องสาวพรทิพย์ข่าวดียังเพิ่นได้ซังกะสซีมาต่อต่อวงเทิธออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซังกะีเพิ่นสั่งมาแล้วพี่น้องสังกะซีกันก่อนอื่นบาแพงกะขอขอบุญขอบคุณเนาะคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์หล,ลายๆเดอเนาะที่ซอยเ,ออนะเรือเขามาเนาะอย่างสังกะีแล้วก็หมอกหนาของสาวพอด์เนาะพี่น้องทึงกะโล่ทึงหมอกหนาหลไรทึงสังกะซีเนาะหลายอันหลายอย่างเนาะซอยเรือมาแต่ต้นต้นแล้วพี่น้องกับเขากับน้ำแล้วก็ขอบุญขอบคุณคุณแม่ลำไม้เนาะพี่น้องเนาะ ตีซอยเรือเข้ามาแล้วก็เบิดสุขุสุคนเนาะทางเอื้อยอำพรเนาะเบิด์ตสุขุสุขคนคุณแม่อนงเนาะแล้วก็ทางเอื้อยปุ้ยเนาะพี่น้องเบิด์ตสุขุสุคนนั่นแหละเนาะตีซอยเรือเข้ามาเลือนสาวพรทิพย์นี่ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีนี่กะคือสี่บ่อบ่อใดสำนีเนาะพี่น้องเนาะก็ห้ทุกท่านเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเนาะปลาแพงกะดีใจเนาะที่ได้ เป็นสะพานบุญเนาะมืัอนี essen essen. ้มาเบิงพี่น้องมันได้สั่งสังกระซีมามาแพงกันหยกซอยเคยเถาก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิโจ๊ะไว้ก่อนซั่งกระสีก็ได้มากเลยเนาะสงสัยเพิ่นไปสั่งสังกระซีพี่น้องยังบ่มาเนาะกระซี่ใครโทรสั่งเมื่อวานนี่ผู้สั่งเมื่อวันอ๋อนี่พอสาวพวกกำมาตกงมุกเจ้าผ่านน้าไปเมื่อกี้เห็นดิเออหนึ่งหนาวเย็นอ าจักแผ่นเนาะอันนี้โอ้พี่เนาะสั้งกะสีดีใจนำพิ่นเนาะขอบุญขอบคุณคุณแม่ใจดีทั้งทั้งสิงคโปร์ไดอ้อเนาะที่ซอยสังกระซีเขามาอีกครั้งเนาะเลยกะกับเบืออ้องนำพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาดินเลยเพี่เนาะทั้งนั้นนี่เพิ่นเอาเอา่อเผินเอาดินเข่าแล้ว พ่แพงก็ถือโอกาสนี้มาอัปเดตเนาะพ่าแพงก็สีไมาแกะงานเนาะพี่น้องเนาะมาแกะงานมาเก็บงานกับเคยเถาพี่น้องเพิ่นมาดินแลน้วเนาะเพิ่นเอาดินเขาเลยเดียวอีกบน,นันเพิ่นก็นคงสีได้เทพี่น้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อไปอยังพุหญ่ให้ทุก่านเนาะสอยเรือเกือกุลเขามาทางขอบครัวเสาพรทิบเนาะ นี่กะเรียบร้่อยแล้วเนาะซินอย่าคือว่าบางทีขับนี้โอเคแล้วพี่น้องน,นี่กะกอแล้วก็ดินขาวแล้วเรียบร้ร่อ ซีเมนต์ฮะก็แก้แบบเนาะแก้แบบแล้วก็เอาดินเขาเลยเนาะแก้แบบเพิ่นกับเอาดินเขาเลยเนาะมาเลยเคยเถ่ากระเตรียมอุปกรณ์อยู่หัวหอยกล่องบาแพงคือสันๆัพี่น้องเเบิ่งข้างในเนาะ กมาอัปเดตเลยมาเก็บงานแล้วก็สิมาอัปเดตเลยพี่น้องมาหนาแล้วนกระเบื่อนก็เตรียมพร้อมรอแต่ปูพี่น้องเอ้ยบาทนี้จะคล้องบโอยู่พี่น้องจะคล้องเพัน อยู่แต่เนียนอืมงามลละพี่น้องใส่สังขสาศีกขึ้นไปแจ้วเลยเนาะงามไก่ควมจริงเขานับมือแล้วพี่น้องไปถ่ากับบะแพงกับสิเก็บงานมือนี้เนาะ มาดินแล้วมาดินนี่กับบเปิ้ลสีหามืออ่อที่นอ้องดินแจบเนาะเพราะว่าดินทรายมันแจบไวดินทรายมันแจบไวล้ะก่าสีได้เพิ่งคือเพิ่งคือสีได้เทพืน้นนะพี่น้องเนาะบาแพงกะแล้วเวียกนี้แล้วบ่แพงก็สิไปคนดินเขาเฮื่อนบ่แพงคือกันพี่น้องเอ้ยมันหลายหลายทางนาเนาะบ่แพงก็ได้ไปไปมาๆๆมาไปไปมามา สังกสีเพิ่นกะสั่งมาแล้วเนาะสกะสีนี่กะขอบบุญขอบคุณไปทางคุณแม่เดอ้อคุณแม่ใจดีทางสิงคโปร์เนาะซอยเรือเข้ามาอีกแล้วเนาะเป็นสังกสีของสาวพรทิ์กะข้อให้แม่อยู่ดีไม่แห้งเนาะสุขภาพเข็มแข็งและกะลำรวยลำรวยเดอ้อคุณแม่แม่ค้าแม่ข,า,มขายกะขอให้แม่ลำแม่รวยเนาะขายดิบขายดีเดอ้อ คุณแม่ใจดีทางสิงกับโปร์เนาะเคยเ่ากาัลังขึ้นไปผอพี่นงเคยเ่า ดีใจน้ำซาวนทิพย์น้องพี่น้องเนาะ,ะขอขอบคุณขอบคุณอีกขงังเนาะไปทางเอฟซีทุกคนเด้อแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยสอยเรือแล้วก็ให้กำลังใจเนาะพี่น้องผู้บ่ได้สอยกับพอเป็นยังพี่น้องให้กำลังใจเนาะบ่แพงก็ดีใจแหละมีกำลังใจสู่ต่อไปเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่สอยเขามากอขอให้หุ่งเฮืองเนาะ เลี้ยงเหลื่อมในนาทีการงานหรือว่าการเงนินเนาะเบิดสุอันสุแนแเวนาะความเจ็บจะได้ความไข่ยามีมันนี้บ่าแพงกับเพล่เถากับสิพากัน,ไห,น,นไหลเจ็บงานเนาะไหลเจ็บไ้เบิดเลยเหมือนี่ได้พากันมาแล้วบ่าแพงนะมาเลื่อไอ,อุดอกพี่น้อง ย้ายใส่พี่น้องเบ่งมุมร,มรวมๆเนะาะถ้าใส่สังกะสีเข้ามาพอแพงสิเห็ดแบบจำลองใสง่สังกะสีเข้ามาสิสกะสีงามเลยได้พี่น้องงามเลยโอเคเลยเป๊ะเวอร์เถ่ากำลังเตรียมเครื่องมือพี่น้องกำลังเคลียร์กำลังเคลียร์เปล่ <S <S มาวางไว้เอาข้อหมอบไว้ไก่ติ๊กมาเล่นเละตุ๊กเป๊เะมดไก่มาเล่นของเคยเถ่าสงสัยไก่ซั่งล่อสาวพรทิบมาพี่น้องเพิ่นสี่หาเห็ดแน่ใดเกาะเคยถ่าวเสริมเล็กเสริมเล็กบ่เสริมเล็กบ่เกาะต่อ,ตอ,อตพี่น้องในนี้ โทรหาสปอนทิบเนาะเพิ่นโทรมาผมโทรไปใครโทรมาฮะโทรหาเพิ่นเพิ่นกันเลยมาให้เคยถ่าเสริมเล็กบ่องขอต่อเนาะรอเพิ่นมา กนสอสเรื่องมากกจะี่นเอาเลยฮะงั้นก็มันเล็กนะถ้าวันที่เชื่อมันยบหายแล้มาส่งเลยเอาคนจุดกระางอยู่เลยตอนน่ะเอาอันเล่าห้เลมาถ่วงใหม่แล้วมาส่งทงกระซีนะมันต้องสอนกเล็กเขาอีกเราเสียงสกมันได้อันี้เล่าวะอ ก็เล่อนลเงินข่วมเล่าแล้วบาแบบ้สิไปซื้อเลขอีกบ่สั่งและ้วซกางองเลโกมีมยูงนีเลมีมออมันมีอันโตมันเลื้อยอยู่ทรงนี้อะไรก็ซื้อมาตุ่มนะแสดบางตุมันหนุมตทางกรซีไว สอดเขางันด uh ้ีหมู่มันา้เลยนะ็นจะได้แค่นี้เองนะันี่สนเดตัวมันต่อกันเนเอาเล็กสอดต่อไปให้มันบังสุดมันเลยแต่ก็มต้องเชื่อมมันมัต้องยื่นโซ้ทัะทีน่ะ

เอามาเลยและชีได้เฮ็ดหมื่นนี้เลยสหามิ้นคุณหาิบมินไปจักสอดเผาพี่เนาะ โอเคนะพี okay, no, you, no, no. ่น้องเนาะมาหอดในกาบมาแพงกับทีขอจบคลิปไว้สำนียเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นมาแพงก็อยากขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ทุกคนเนาะที่สอยเรือมาที่สอยเรือมาทางสาวพรทิพย์ no, you, no. เนาะพี่น้องเนาะกัขอให้ทุกทานอยู่ดีมีแหง้งเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญหลายๆเด้อเนะาะวันนี้มาเพ่งกันสิขอจบคลิปไว้สำนีก่อนเนาะสบายดีสบายดีเบิร์สุขสุขคนเด้อ